สวัสดีครับพี่น้อง อากาศหนาวคัก อืม เบิ่งย่าแกะบักขาม บักขามหยังแม่
ขามหวาน
โอ้ บักขามหวานพี่น้อง
ขามหวานใส่หยังกินก็ได้
บักขามหวานอมเปรี้ยว
อืมอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยว บ่ บ่หวานหลาย มันกลายพันธุ์ ปีแรกๆมันหวานอยู่ ปีต่อมามันหวานอมเปรี้ยว แกะ
ปอกไว้คันบ่ปอกไว้มันเกิดมอด
ปอก ปอกแล้วไปนึ่งบ่
อืม
ตากแห้งแล้วไปนึ่งบ่ แม่ แม่นบ่ โอ้ บรรยากาศหนาวคักพี่น้อง เป็นหวัดเป็นนั่นได้อยู่นี่ เบิ่งน่ะ นี่ต้นมะขามแตกห่านลง ย่าก็มาแกะ แล้วแกะได้หลายแล้วเด้ แกะไว้ใส่ต้มใส่แกงก็ได้ครับผม แต่ว่ามันก็บ่เปรี้ยวจี๊ด คืออย่างบักขามที่เขาเจ้าขายเนาะ โอ้ย ตำแจ่วกะปินี่ เดี๋ยวจักหน่อยใหญ่ๆขึ้น เอ้ย ออกหน่วยแล้วนี่ ตำแจ่วกะปิสุดยอดนะครับผม บรรยากาศหนาวๆ พ่อเฒ่าก็ปอกบักขาม หนาวคัก
บ้ามือน้อย
ปะนวลบาย
บายค่ะบาย แม่พันใส่ผ่าเด้อ ยิ้มบาย
ๆไป มือน้อยๆเนาะ
พิมพ์บายบายกับน้อง
จุบด้วย
มาเอาน้องไห้แล้ว
ก็หายแล้วจุบด้วย จุบจุบจุบ ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานด้วยโอ้
โอ้ยเลิกปี
บาย ไป
เอาห้องได้แล้วลง
มามา
บัดสิเบี้ยเฮ็ดจังได๋บ่เริ่มปานนี่
ไปพ่อพา เข้าห้องเข้าห้องหนาวเหรอลูก เดี๋ยวเปิดห้องให้เน่ๆก่อนพี่น้อง โอ้ยจะกุญแจยังเนี่ย หยิบกุญแจให้พ่อดิ หยิบมา เอามา
มันก็มาอยู่น้ำยายมันหนาว
โอ้ย มาลูกมา พี่เน่ หนู มา เร็ว หนู ไป เข้าไป เข้าไป ทุจ้าแม่ยัง ทุจ้าแม่ยัง ทุจ้าแม่ทุจ้าแม่ เออ เดี๋ยว เอาไป เอาไปข้างนอก เอา ปิดประตูด้วย โอ้ยเปิดไฟก่อน
ไม่ได้มีแล้วก็ต้องออกไป
อุ่นไหม
ไป
ไฟ ทุจ้าแม่ยัง จ้าเออต้องทุจ้าแม่
จ้า
เออหันหน้าไปทางโน้นหันหน้าไปทางแม่ อืม
เอ้า
ต้องสอนให้
เออเออเออ
ตาหน่อยภาพมา ทุจ้าตลอด ทุจ้าแม่
เออเนี่ยเอาไข่เป็นปั๊บอีกแล้ว
อ้าวนอน นอนพ่อเปิด พ่อเปิด อันนี้ให้ดูกอไก่ให้ดู โอ้ย เดี๋ยว มายัง มาหรือยัง มาหรือยัง
ไม่
มายัง
ไม่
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 ไม่มา
ไม่ ไม
ไปไปไป่ดู มาแล้ว เอ้าเสียงเข้า ดูอะไร ดูอะไรวะ ที่มันมีสาระ
มักเมืองสารคดีจ้ะ
สารคดีเหรอ ดูคิงคองนี่เหรอ คิงคองดูไหมเนี่ย รู้ลิงไหม ลิงอาบน้ำกับเป็ดเนี่ย ไป ไปดูไปดูไปนั่งไปนั่งดูเร็ว เร็วหัวแตกเก็ตออกแล้ว
หัวขาด
นอนนอน ไปนอนไปนอนดูกับพี่พิมพ์ นี่มาแล้ว ข้างนอกหนาวคักพี่น้อง ลิงอาบน้ำ ลิงเจี๊ยกเจี๊ยก หัวหยองหนูจับภาษาเด้ ว่าธรรมดาไปเด้อพี่น้อง นั่งลงดิลูก เน่ พี่เน่นั่งลงดิ ปวดขานั่นน่ะ นั่งลงเร็ว ให้พี่พิมพ์เปิดให้ใหม่ไม่ชอบพิมพ์เปิดให้น้องใหม่หน่อย เปิดให้น้องใหม่หน่อย
เจออีซอง
อ้าวเต้น เต้นลุกขึ้นเต้น เออ ไปมึงที่นอนไปแล้ว
ตุ๊กแกตุ๊กแก
ตุ๊กแก แง่มันมากินตับ
คนไหน
ตุ๊กแกตุ๊กแก
คนไหนไม่อยากรู้ อย่าซุกซนนะตุ๊กแกบอกมา
ตุ๊กแกตุ๊กแก
ไหนงอแงตุ๊ก
ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
ไหนที่เป็น